ขี้ปลาไปล่วงได้ปลาไปต้มไก่ ถึงผมมันไม่อยากต้มไก่ผมก็ไปจับไก่บ้านพี่หลวงสักสองรอบ แลกกับขี้ปลา
ให้บ่เริ่มครอบกำกาตุ้นให้กู ผมไม่ไกลครอบแต่เปล่าเลย มึงคิดแลดีแต่เบา ปากกี้ปลามึงเงินตัวเต่าดอย มึงกินแลตีแลตึงไก่ควรน้อย1 กิโล แต่มึงมาแลก ไอ้ไรก็
ไก่มังเร็วขี้ปลามึง ไก่แล้วนัวไอ้น้ำเต้าควักอยู่เนาะ น้ำเต้าควักออกมาเป็นผู้ปลาเชื่อไก่ ลองนะ ต่อเดียวล่วงไปเที่ยวกับผมลงนาผมเต็มตีเลยกับล่วงไม่ต้องห่วงกว่ามา ไปไม่ลงไปเที่ยวสงขลาไปเนี่ย
ไปน้อยก็
สงขลา
ไปเที่ยวน้อยสงขลา
พี่ล่วงอีไปไหนบอกไปแล่มไม่แล่มแล่ม พาล่วงไปเที่ยวแล่มก็ได้ ว่าไปเที่ยวร้านอาหารก็ได้
ไปโรงอาหาร
ครับไปว่าตะวันแดง
ไปเที่ยว
ครับพี่ล่วงกินเหล้าไหม
กินเลย
ไม่ปลื้มผมเลี้ยงเอง ให้เต็นซื้อนะ โบได้ผมอยู่หันเลยน้องวัวเกี้ยวผม
ไอ้เจนมันกล้าเดิน
อย่าไปรู้มัน นะผมไปนะ
ไปเที่ยวกันโบเราไม่ต้องห่วง จริงกว่าป้าโบปัดลุงนู่นแล้ว ไปรถมึงนะ
ครับไม่
พอบาดดีบีกินปะยัง ห้าไม่นำล้างใช้ใบยางเจ็ด นั่งไม่ได้ดีกี่ไม่ตันเสร็จ จอยมามันยิกขอบ มามไก่กินอยู่คง ลำบากกี่ไตลำบากกัน คนจนนี่ที่ตำปลื้มจากกูเตี้ย ปัญหามากมาย เวทนาที่ตำปลื้มพี่หนุ่ยเป็นยังไงบ้างอะช่วงนี้ปลื้มมั่งหรือมึงว่างนี้กูก็รบกับเมียกันยังอยู่บ้านจะอยู่ได้ รบกับเมียโอ้ เชยไม่รู้ที่กูได้กับน้องเมียระหว่างนี้ว้าว เหลือนกันนะย่อยแย่ หอนได้กับน้องเมีย แล้วไปได้กับมันใจน้องเมียขันมันน้องล่ะหลวง บ้านเราคุยเราให้มึงควางบ้านเราเมียจีบเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูกวนต้องลงเก็บผักบุ้งให้หมูทุกวันทุกวัน ให้น้องเมียก็ช่วยเก็บการจึงกวนนะเดินมือนึงเด็ดผักมือนึงตื้อก้อย ซอยปริงมากเลย ของอีกมือหนึ่งตื้อก้อยมือหนึ่งเก็บผักบุ้ง วันนั้นไม่เคยกูเล่นเล่นเล่นกว่าน้องจะตื้อก้อยยายกันปริงให้ผิดเรื่องที่ดี ให้น้องเมียกูกำปลังจริงปลังเล่นมันตื้อจริงดู มันว่าจะปลื้อนี่ข้องกูใจผีเช้าน้องนี่วะ ตื้อเหลี่ยมตื้อเหลี่ยมแล้วมาใจตื้อเปล่าเข้าข้างกันแล้ว เข้าข้างกันถึงไอ้ปะนั้นโยปลือได้อะ อันนี้ไอ้เตอร์กับปกป้าจี้กำหลอกเลย ฮันเนอ ทีนี้อยู่ใจใกล้กลัวก็ปอ เตะตำพลือ ฮันเนอ น้องเมียมันแหลงกันในติงรู้ไหม แหลงกันเนอ หัวปลัดแตกตั้งหนองน้ำ มันว่าพรือ มันว่าพี่ นี่ถ้าหมูเราลูกพอใหญ่ได้มันไข่ตึนนี่มันจะปะเก็บผักนี่ยังวะ ฮันเนอ ยืนอันมันคิดพนัน คิดพนัน น้องเมียกูก็ใจไกลไป พี่น้องอะไรก็พอมีเป็นด้า ก็เชื่อมเชื่อม ให้นุ่มช่วงช่วง ไม่ น้องเมียกูมันเชื่อมเชื่อม ไม่เป็นช่วงนี่ ตกช่วงนี่ที่มันเชื่อมเชื่อมมัน รู้จักกันมีเป็นด้า รู้จัก แม่มันชื่อพรือก็ติก็ไปเล่กัน หมินตุ้ย <laughs> ลินนุ้ย เออ พี่ได้รู้จักด้วย ครับ แปลกพี่ ลำบาก ลำบากฮะ แต่ถึงเมียว่างนี้ไปไหนแล้ว ใครโยไปไหน ใจไกลแหลงกับกู ฮันเนอ ใจไกลแหลงกัน หัวใจ ได้กับน้องเมีย ได้กับน้องเมีย เหตุผล